ทุกๆ สามสี่ เดือนผึ้งจะมีการแยกรัง โดยปกติ นะครับในหนึ่งปีมันจะมีการแยกรังประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับผึ้งโพรงป่าทั่วๆไปจะแยกรัง สามสี่ รอบ
ครับมันจะมันจะเอ่อแยกประมาณเดือนไหนบ้างครับ
อ่าเดือนที่มากที่สุดก็คือธันวามกราแล้วก็ไม่เกินกลางเดือนกุมภา
ไม่เกินกุมภา
ช่วงนี้ถ้าเราไปย้ายผึ้งเนี่ยเราจะเจอผึ้งนางพญาอาจจะฟุกเจอมากกว่าหนึ่งตัวเพราะอยู่ช่วงจังหวะแยกรัง นั้นเวลาเราเจอมากกว่าหนึ่งตัวเราก็ต้องจับทุกตัว
เป็นอะไรนะเป็นนางพญาที่ลูกที่มันเกิดมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเตรียมจะแยกรัง
แยกแยกออกไป
ใช่ครับตัวที่จะแยกรังไปคือตัวแม่ไม่ใช่ตัวลูกนะสมมุติว่าพอมันวางไข่ออกมาแล้วมันจะถึงช่วงจังหวะแยกรังตัวมันเนี่ยจะกินอาหารน้อยลงจริงๆตัวมันไม่ได้กินอาหารน้อยลงแต่ผึ้งงานอ่ะป้อนมันให้กินน้อยลงเพื่อให้มันตัวเล็กลงนิดนึงแล้วมันจะได้บินไปเพื่อจะไปแยกรังและไอ้ตัวลูกออกมาใหม่เนี่ยก็จะต้องมาวางไข่แทนแม่มันแล้วลูกก็ต้องรอผสมพันธุ์กับนางกับผึ้งผึ้งตัวผู้รังอื่นแล้วถึงกลับเข้ามาแล้วก็มาวางไข่ต่อจากรุ่นแม่มันจะเป็นวงเวียนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนเราทั่วไปอีลูกแยกไปแม่อยู่บ้านเดิมใช่ไหม
อ๋อครับ
แต่ผึ้งไม่ใช่คือนางพญาเนี่ยเขาจะวางไข่ออกมาหลายตัว แล้วก็ขึ้นอยู่ว่า ประชากรที่เขาวางไข่เนี่ยถ้าเขาพันธุ์ดีเขามีประชากรเยอะแล้วถ้าแหล่งอาหารดีก็สร้างประชากรเยอะถ้ามีประชากรเยอะในหนึ่งรังเนี่ยสามารถแบ่งแยกออกไปได้หลายคอก สามหรือสี่คอกก็ได้เคยเจอนะสามทีแต่ถ้าสมมุติว่าอาหารไม่ดีประชากรน้อยอีตัวพี่ที่ออกมาก่อน จะกัดอีน้องๆให้ตายเพื่ออยู่เป็นคุมรังไว้ เป็นธรรมชาติของสัตว์ป่า
เหลือตัวเดียว
อ่ะแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับถ้าตัวพี่ออกมาดันอ่อนแออีตัวน้องออกมาทีหลังแข็งแรงกว่าก็สู้กันเขาก็จะกัดกันเป็นธรรมชาติของสัตว์ป่า
คือคัดคัดสายพันธุ์
อ่ะคัดสายพันธุ์โดยปกตินะครับแต่แม่ไม่เกี่ยวแล้วแม่ไปแล้วหนูหนูเล่นงานกันเองแล้วกันอะไรเงี้ยพอเข้าใจเนาะ